ฮัลโหล เออ สองล้านเหรอ ได้ ตามนั้น อืม จัดการได้เลย
โหยกัน แกลงทุนอะไรวะตั้งสองล้าน
โอ้ย เงินแค่เนี้ยแกจะตื่นเต้นอะไร ว่าแต่น้ำหน้าอย่างแกคงไม่มีทางได้จับเงินล้านหรอก
ใครจะไปกล้าเทียบกับแก ทั้งรุ่นนะ ฉันก็เห็นแกประสบความสำเร็จอยู่คนเดียวอ่ะ โคตรเท่เลยว่ะเพื่อน เฮ้ยวาสนาคนเรานี่มันไม่เหมือนกันจริงๆ เจอแกทีไรนะก็มากินแต่ร้านหรูๆ คนจนๆแบบฉันอ่ะคงไม่มีปัญญากินหรอก
เอ้ย เรื่องเงินอะเรื่องเล็ก แกสั่งเต็มที่นะ มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
จริงเหรอ ขอบใจนะเพื่อน
เลี้ยงเพื่อนแค่เนี้ย สบายๆว่ะ
แกนี่มันป่าจริงๆเลย รอบหน้าฉันขอชวนไอ้ไอ้กับไอ้อาร์มมาด้วยนะ
จัดไปเว้ย
เออ ว่าแต่นี่สาหร่ายอะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ สาหร่ายจาปันไง แกลองกินดูดิ
อืม อร่อยดีว่ะ
ถ้าแกชอบอ่ะ เดี๋ยวฉันสั่งเผื่อเว้ย ในแอปส้มอ่ะ พิมพ์คำว่าห้าโมงเย็น ช่วงเนี้ยเขามีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย
พี่กันค่ะนุ่นอยากไปทะเล
ไปกันเสาร์นี้เลยไหมล่ะ เดี๋ยวพี่จะซื้อบ้านพักริมทะเลอะไว้เพื่อนุ่นเลย
อุ๊ย งั้นต้องพานุ่นไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อด้วยนะ จะได้เปลี่ยนชั่วโมงละตัวไปเลย
ได้สิจ๊ะ
แล้วเรื่องที่นุ่นอยากขอเงินไปเปิดร้าน
เอาสิ อยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา
อุ๊ย พี่การใจดีที่สุดเลย จะไม่ให้นุ่นรักได้ไงล่ะคะเนี่ย
เออ ของที่ดีลกับเสี่ยเป้อะจัดการเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะเสี่ย
ดี แกนี่ทำงานถูกใจฉันจริง
หู นาฬิกาเรือนใหม่นี่สวยแล้วก็เหมาะกับเสี่ยดีนะคะ
ๆทำไม แกเห็นแล้วอยากได้บ้างหรือไง
เปล่าค่ะ หนูไม่กล้าอยากได้ของแพงๆแบบนี้หรอก
เออ เตรียมตัวไว้ก็ดี เงินเดือนแบบแกจะพอซื้อเข็มสักอันไหมก็ไม่รู้
หนูรู้ตัวดีค่ะ ว่าของดีแบบนี้มันเหมาะกับคนเก่ง คนฉลาด แล้วก็คนมีความสามารถแบบเสี่ยเท่านั้นค่ะ อย่างหนูแค่ได้เป็นลูกน้องเสี่ยก็ถือว่ามีบุญวาสนาสูงสุดในชีวิตแล้วค่ะ
แกนี่มันสุดยอดลูกน้องที่จงรักภักดีกับฉันเลยนะเว้ย อืม เอาไปสิ ฉันให้
เออเสี่ยคะ
เอาไปเถอะนะ ระดับฉันน่ะจะซื้ออีกกี่เรือนก็ได้ แค่นี้เอง
ขอบคุณนะคะเสี่ย หนูจะตามรับใช้เสี่ยไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
เรื่องนี้พวกชาวบ้านเป็นไงบ้าง
มีแต่คนผ่อนดอกยังไม่มีใครคืนต้นเลยค่ะเสี่ย
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นวะ
เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีกัน
อีพวกนี้นี่ เฮ้ย ฉันมาทวงหนี้เว้ย
แหมทวงหนี้แค่นี้เองเสี่ยไม่เห็นต้องลำบากมาเองเลยให้ลูกน้องมาแทนก็ได้
ฉันไม่ได้ใจดีปล่อยให้พวกแกมันเหนียวหนี้ได้นะเว้ยอย่าให้ต้องใช้ไม้แข็ง
โหยอย่างเสี่ยเนี่ยเหรอคะไม่ใจดีตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นใครใจดีมีเมตตาเหมือนเสี่ยเลยค่ะ
ช่วงเนี้ยเสี่ยไปสร้างกุศลใหญ่มาหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมราศีมหาเศรษฐีจับสุดๆเลย
มันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่สิคะ เพราะว่าราศีความรวยเนี่ยมันแผ่ออร่ากระแทกตามมาเลย แต่ของแบบเนี้ยมันต้องสะสมบารมีเพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างเช่นช่วยผ่อนหนี้พวกฉันไปก่อนได้ไหมคะ
ฉันเตือนแล้วนะ ว่าฉันไม่ได้ใจดีมาให้พวกแกเหนียวหนี้ได้
งั้นฉันว่าพวกเรารีบๆคืนไปเถอะ เสี่ยจะได้เอาเงินไปหมุน
เออเนาะเผื่อว่าเสี่ยเขาเดือดร้อนเรื่องเงินขึ้นมาจะทำยังไง
รวยๆอย่างฉันเนี่ยนะจะเดือดร้อนเรื่องเงิน
อ้าว ก็เห็นเสี่ยชอบมาทวงบ่อยๆ ก็คิดว่า
เอ อผัดไปก่อนก็ได้แต่แค่รอบนี้รอบเดียวนะรอบหน้าฉันไม่ใจดีแน่
ขอบคุณค่ะเสี่ย
ได้มายืมเงินคนใจกว้างอย่างเสี่ยถือว่าเป็นบุญของเราจริงๆ
พ่อมหาเทวดามาโปรดแท้ๆเลยค่ะ
ทำไมฉันนี่ทั้งหล่อทั้งรวยแถมยังใจดีอีก จะหาคน perfect แบบนี้ได้ที่ไหนอีกวะ
ใจดีกับผีสิค่าดอกโหดมาก
เวรกรรมแท้ๆฉันไม่น่าหลวมตัวไปยืมมันตั้งแต่แรกเลย
เออ แต่ก็ดีนะ ที่ไอ้เสี่ยนั่นน่ะมันบ้ายอ เราก็หลอกอวยมันไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นแหละ
อะไรนะ สินค้ารถนี้เสียหายหมดเลยเหรอ แล้วไอ้เสี่ยเป้ว่าไง มันกล้าส่งของชุ่ยๆแบบนี้มามันต้องรับผิดชอบนะเว้ย ฮะ มันหนีไปแล้วเหรอ โอ้ยล็อตนี้ล็อตใหญ่ซะด้วยจะเอาเงินลงทุนที่ไหนไปลงทุนต่อวะ
ทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้วะไอ้เสี่ยกัน
ก็ช่วงเนี้ยธุรกิจมีปัญหานิดหน่อยว่ะ
แล้วนี่แกเรียกฉันมาทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่าจะให้ฉันเลี้ยงคืนอ่ะ ระดับเสี่ยกันเลยนะเว้ยปัญหาแค่นี้จัดการเองได้ใช่ไหม
เออใช่ เดี๋ยวมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเองแหละ
นั่นดิรวยๆแบบแกอะแค่นี้คงไม่สะท้านหรอกว่าแต่มื้อนี้
แกอยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เจ้าภาพบอกแบบนี้งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะน้องครับสั่งอาหารหน่อย
นุ่นจ๊ะ เงินที่พี่ให้นุ่นไปเปิดร้านอ่ะ
อุ๊ยพี่การพูดมาก็ดีเลยนุ่นว่าจะขอเงินลงทุนเพิ่มอยู่พอดีเลยค่ะ
ฮะ ที่พี่ให้ไปยังไม่พออีกเหรอ
จะพอได้ไงล่ะคะไหนจะค่าตกแต่งร้านแล้วก็ซื้อของเข้าร้านอีก ทำไมล่ะคะแค่นี้พี่การให้นุ่นไม่ได้หรอ
เปล่าจ้ะ นุ่นอยากได้เพิ่มเท่าไหร่อ่ะว่ามาเลย
หูยพี่การน่ารักที่สุดเลย
โอ้ย ทำไงดีวะ จริงด้วยบางนา นาฬิกาอีกเรือนที่ฉันเคยให้อ่ะ
เออเสี่ยคะ ปัญหาแค่เนี้ยเสี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะเสี่ยจัดการได้สบายอยู่แล้ว เสี่ยมีดีทั้งหน้าตาแล้วก็ความฉลาดเก่งๆอย่างเสี่ยไม่มีทางล้มได้หรอกค่ะ
แกคิดแบบนั้นเหรอวะ
ใช่ค่ะหนูเชื่อมั่นในตัวเสี่ยมากเลยนะคะ
เออ ฉันยังมีลูกหนี้อยู่นี่หว่า
ฮัลโหลลูกหนี้ทุกคนฉันมีข่าวมาบอก
อุ้ยเสีย
เออ
แหมเดินหน้าเครียดมาเชียวเข้ามาดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เอาเว้ยฉันมาทวงเงินหนี้ที่ยืมอ่ะเมื่อไหร่จะจ่าย
นี่ป้าก็รีบๆคืนเสี่ยเขาไปสิเห็นไหมอ่ะว่าเสี่ยเขากำลังร้อนเงินอยู่
อย่างว่าแหละนะเสี่ยเขาคงไม่รวยเหมือนเมื่อก่อนนะเนาะ
ใครว่าฉันไม่รวย
แล้วมันจริงไหมล่ะคะ
เออ ใช้ติดไว้ก่อนก็ได้เงินแค่เนี้ยฉันไม่เดือดร้อนหรอก
อุ๊ย ก็แสดงว่าข่าวลือว่าเสี่ยตกอับอ่ะก็เป็นข่าวปลอมมาสิ
ใช่ก็ว่าอยู่ตอนแรกที่ได้ยินน่ะคนหล่อสปอร์ตใจดีอย่างเสี่ยจะเป็นไปได้ยังไง
ไอ้คนปล่อยข่าวอ่ะมันคงอิจฉาเสี่ยนะสิเห็นเสี่ยได้ดีกว่าคงทนไม่ได้อะเนาะ
ทานโทษนะหล่อรวยระดับเสี่ยนะคนลงไม่ได้ง่ายหรอกจ้า
เฮ้ย เงินฉัน ไม่ทันละ ทำไงต่อดีวะ โอ้ย ทำไงดีวะ
เสี่ยคะ เสี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เสี่ยฟื้นมาก็ดีเลยค่ะ ตอนที่เสี่ยหมดสติไป ธุรกิจเราแย่มาก จะทำยังไงดีคะ
ฮะ ธุรกิจอะไร
พวกแก ฉันมีข่าวมาบอก มันจำหนี้พวกแกไม่ได้หรอก ฉันเองก็จะชิ่งหนีแล้วเหมือนกัน
รับอะไรดีคะ
คิดเงินด้วยครับ
ค่ะ ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ คุณไม่มีเงินแล้วเข้ามาสั่งทำไม นี่ร้านขายอาหารนะไม่ใช่โรงทาน
อย่ามาดูถูกกันนะครับ เงินแค่นี้ผมมีปัญญาจ่าย ผมรวยจะตาย
รวยก็จ่ายมาดิ
ฉันว่าฉันก็รวยนะ แต่เงินมันหายไปไหนหมดวะ อ๋อ ฉันมีเงินอยู่นี่วะ
เฮ้ยจะไปไหน หยุดนะเว้ยพวกกินฟรีกลับมานี่ก่อน
เออเดี๋ยวกลับมาจ่ายครับ ผมจำได้ว่าเงินผมอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
เอาเงินฉันคืนมา
อุ๊ยเสี่ยขาใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว ยังไงวันนี้ก็ต้องคืนเงินฉันมาให้หมด
ทำไมวันนี้มันจำได้ล่ะปกติไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
นั่นน่ะสิสงสัยคราวนี้ต้องจ่ายจริงแล้วละมั้ง
ว่าแต่ยอดของพวกฉันเท่าไหร่ล่ะ
เออ นั่นดิ เท่าไหร่วะ
อ้าวถ้าเสียจำยอดไม่ได้แล้วพวกฉันจะจ่ายยังไงล่ะคะ
เฮ้อนั่นน่ะสิฉันเนี่ยอยากคืนเงินจนตัวสั่นแล้วเนี่ย แต่เสี่ยต้องจำยอดให้ได้นะ
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเสียยังนึกไม่ออกก็ค่อยๆนึกไปก่อนนะคะ
เอ๊ะ
เสี่ยนึกออกแล้วเหรอคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อก็เสียมากินข้าวยังไงล่ะคะจำไม่ได้หรอ
เออ จริงด้วย
ถือว่าเป็นค่าดอกนะคะถ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้ตลอดนะคะเสีย
อืม
อี อีขอทานสกปรกไปไกลๆเลยนะ
อย่านะ
นี่ไปว่าเขาแบบนั้นได้ไงนี่เสียกันเจ้าหนี้ของคนทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ฮะเสีย สภาพนี้เนี่ยนะ
ป้าเพิ่งมาอยู่อ่ะจะไปรู้อะไรล่ะ แหม วันนี้ทำผมทรงใหม่เหรอคะ
อ่ะใช่ หล่อไหมล่ะ
มีหน้าล่ะรับกับหน้าเสี่ยสุดๆเลยจากที่หล่ออยู่แล้วเนี่ยยิ่งดูเท่มีสไตล์สุดๆเลย
หิวแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันเอาข้าวมาให้นะ
จะเอาแค่ข้าวเหรอ ทำไมไม่ทวง
ฮะ เมื่อกี้ว่าทวงทวงทวงอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวนั่งรอกันนะคะเดี๋ยวฉันเอาข้าวมาให้ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เสี่ยกันคงเป็นขอทานที่รวยที่สุดแล้วมั้ง
บางครั้งอะนะก็จำเรื่องนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เสี่ยเขาบ้ายอไงถ้าวันไหนจำได้ขึ้นมาพวกฉันน่ะก็ช่วยกันอวยเยอะๆเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนเองนั่นแหละ
ก็น่าสงสารอยู่นะ พวกเธอไม่ใช้หนี้เขาไปล่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าพวกฉันไม่สงสารนะ
ตอนนี้พวกฉันก็รวบรวมเงินให้อยู่จะได้เก็บไปเป็นค่ารักษาตัวให้เขา
ก็หวังว่าจะได้ทั้งเงินทั้งความจำคืนกลับมาเร็วๆแล้วกันนะ
สวัสดีครับ ช่วงที่ผมจำอะไรไม่ได้ ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับ ที่ช่วยดูแลผม
พวกเราแค่ช่วยที่พวกเราทำได้เท่านั้นเองค่ะ
อาจจะไม่ได้มากมายอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ความจริงพวกคุณจะปล่อยผมไว้เป็นแบบนั้นไม่ต้องรักษาก็ได้ แต่พวกคุณก็ไม่ทิ้งผม ผมขอบคุณมากเลยนะครับ
และตอนนี้เสี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่อะครับ
เก่งๆอย่างเสี่ยเนี่ยไม่นานอ่ะก็กลับมารวยเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ
อันนี้พูดจากใจจริงนะคะ ไม่ได้อวย